บุกจับเลยไหมครับโอ้มันกับมันกับใโอเคเด็กนี่นะดูการจิมกันการจิ้กันบานะตอนไหนวันสอเวลานี้ไอ้หน้าตอน้าอพนที่พี่จะยกเลยบุกจับนะพอเสร็จแล้วกเขึ้นขึ้นไปจักมันไงได้ครับได้ครับรำเด็ก้าอารุนิไอ้เย้ มึงบอกกินรู้แ้วไม่ได้เหรอบังยังอ่ะไม่บังอาจารย์ยุ่งใช่ไหมอ้จารงกองกล้องด้วยครับแล้วไปไป้วยกันนะครับครับเพราะองกล้องเดินเร็วมาพรารีบไปเลยครับพร้อมเทป่มเลยนะสี่สามสองไป ัโอเคนี่สองคนที่ที่มาด้วยให้อยู่ให้อยู่าไปเลยค่ะพี่แก้คุณพูดได้หราคราบยาข้องขึ้นพี่ก็บอกว่าอันนี้เขาพูดปุ๊บเอากองขึ้นก็บางเขาพี่มาพี่จะรับลรัยเ่ยมเลยครับไม่ทำงาน่ทงาน ไม่เกี่ยวหรอกคุณต้องเอาที่นี่มาด้วยมันไม่เกี่ยวกับอันนั้นแหละคือมัน